เด้อ ซดแกงเห็ด
Bonjour Madame Champignon.
สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า โอ้ย สาวเดือนลงมาจากเขาแม่นบ่ แล้วก็มาล้างเห็ด นึ่งข้าว ก่อนแรกข้อยไปฮับลูก No, you can come. <laughs> ขอแบ่งเห็ดให้ย่าข้อยเนาะ เพิ่นจะไปทอดใส่ไข่ ข้อยได้แกงพี่น้องค่ะ แกงใส่อันกระเจี๊ยบ แกงเห็ดมันปูค่ะพี่น้องค่ะ ปีแรก เอ้ย หยังก็ เห็ดมันปูต้นปี ต้นปีแรก มาค่ะพี่น้องค่ะ แกงเห็ด แกงเห็ด แกงเห็ดมันปู กับแจ่ว แจ่วปลาร้าบอง บรรยากาศประมาณจักโมงแล้วเด้อ เบิ่งนาฬิกากันเด้อ จะทุ่มหนึ่งแล้ว สภาพเมื่อยเมื่อย ป้านเมื่อยเลยจ้ะ มันฮ้อนแม่จ้ะ ฮ้อนฮ้อน แล้วก็แมงอิหยังหลายคัก นั่นที่เนี่ย เราอยากจ้ำน้ำก่อนนะวะ บรรยากาศดีๆ ยามค่ำ แซ่บ หอม แกงใส่ผักชีคักหอม แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะ ซดแกงเห็ด ครับ เอา แดดต้อง แดดยามแลง บ่ฮ้อนปานใด มาค่ะ ร้อนเนาะ ผักชี แจ่วปลาแดก กับ แดดส่องค่ะ เป็นไง แห้ง ฝนบ่ตกใส่เรา รอก่อนนะ หวานเกลือ แซ่บแฮงค่ะพี่น้อง เด้อ สดแกงเห็ด
Bonjour Madame Champignon.
Bonjour, bonjour.
Ça va?
Ça va. Toi?
Oui.
ผัวเขาเลิกงาน ข้อยหิวข้าว ข้อยหิวข้าว ลงจากเขาข้อยไปหาลูก ข้อยหิวข้าว กินข้าวเที่ยงมา จ้ะ หวาน เห็ดเกิดใหม่ๆ สิหวานเนาะ แกงใส่ผักชีหอมๆ จอก เกิดมาก็แห้งบ่ แห้งตายก่อน เป็นยังไง บอกเลยบ่งาม เกิดนำดินมันค่ะ เกิดนำมอดจังสิงามเด้อ เกิดนำหญ้านำมอดงาม ครับ แจ่วปลาแดก ก็ตำมาจ้ะ ตำแต่มื้อนั่นล่ะ ปากบ่หายก็กินได้หรอ น้ำหมัก กินละ เมื่อกี้แดด เสียงหลายเติบอยู่ค่ะ หด เห็ดมันปูมันหดเลยเนาะ แล้วเล่นอาเจี๊ยบแซ่บเลยจ้ะ ไม่ไหว ลูกโดด ใส่ซะเยอะเลย บ่เบิ่งปริมาณ บ่เบิ่งอันปากเจ้าของ ค่ำเลยไปหานอนต่อ เนาะ ไปกินแกงเห็ดนำคนบ่ แมงวันก็ได้ ค่ำก็ไปหานอนเนาะ แม่นบ่จ้ะ อุ้ย ในป่าหลายเลย มันฮ้อนในป่า แต่แมงวัน ยุง ปนกัน ข้อยว่าสิมีบักเห็บนะ นี่ก็เห็บ ต้องแกงไป แกงปลาแดก แกงเอาเจาะ บ่เดือด ย่าข้อยมักทอดใส่ไข่ ฝรั่งนะชอบผัดใส่เนย ทอดใส่ไข่ เห็ดมันปู ข้อยบ่ค่อยมักรสชาติ มันหืน <laughs> มันบ่ มีท้อง ส่วนนั้น ไปแล้ว ขอเล่มไปแล้ว บอกเลย